ครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งงัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งงัวหมอลำตีครับ บ้านโนนเจริญนะครับเนาะ ตำบลแวงดง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องอยากได้แม่แดงๆ ลูกแดงๆ หนาๆ จนๆ สีนะครับเด้อ เอา กะสิพาไล่เบิ่งราคาไปพร้อมๆ กันครับ จังสีเด้อพี่น้องนี่ เรียกไม่พี่น้อง ชนิดที่ว่ามื้อนี้มีแต่แม่ลูก น่าจะลูกแม่ทั้งหมดแล้วเนาะครับเนาะ หกแม่ลูกครับ หกแม่ลูก เอา หนาๆ จังสีเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องอยากได้ก็ เอา สิพาไล่เบิ่งราคาไปพร้อมกันครับ ครับ ครับ สวัสดีครับหมอลำตี
ครับผม สวัสดีครับพี่นันครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ของพี่นัน FC ของหมอลำตีครับ พบพ้อกันเขานะครับ ทำกันบรรยากาศอันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
พายุเข้า
พายุเข้าครับผม ครับ มื้อนี้กะสิมีงามๆ มาให้พี่ให้น้องได้คัดสรรเลือกเบิ่งนะครับ
ครับ
ก็อยู่ห้าหกเจ็ดเบอร์นะครับ ก็จะเป็นแม่ลูก ลูกแม่นะครับ เป็นซื้อสองรุ่นสาม ซื้อสองได้สามนะครับ แล้วก็จะมีแม่สาวท้องแรกสวยๆ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้อง FC คลิปที่ผ่านมานะครับ ปิดเบิดทุกตัวนะครับผม
ครับ
ครับ นี่เพื่อเป็นการเสียเวลานะพี่นันเนาะ ก็จะเว้าเรื่องการค้ำประกันกับรับประกันนะครับ การรับประกันทั้งคอกทั้งฟาร์มนะครับ ประกันไว้ที่ 15 มื้อนะครับ ประกันอย่างแน่นะครับ ประกันขาทกขาถอน มดลูกออกมดลูกโผล่นะครับ ตำหนิที่พี่น้องไปเห็นนะครับ ก็เอิ้นว่าตำหนินะครับ ให้พี่น้องโทรกลับทั้งคอกทั้งฟาร์ม หรือว่าให้พี่น้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะครับ ทั้งคอกทั้งฟาร์ม ก็จะเปลี่ยนเคลมตัวใหม่ หรือพี่น้องคืนงัวคืนเงินกันนะครับ เงินทุกบาทพี่น้องมีค่าครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเปิดคู่แรกโคมแรกไปเลยครับพี่นันครับ
ครับ อ่ะ เบิ่งกันบัก เปิดเด็ดๆ ให้ก่อนเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ ซื้อสองรุ่นสามนะครับ โคมแรกนะครับ สวยๆ เลยนะครับ
เบอร์ที่ 1 ซื้อสองรุ่นสาม ลูกพ่อใดครับนี่
อันนี้ลูกสาวช็อกโกแลตนะครับ แม่เขาเป็นลูกสาว KF31 นะครับ
อ๋อ แม่เป็น มีแต่พันธุ์ดีๆ
ครับผม
จักเดือนครับ
ว่าตัวนี้ก็จะอยู่ 7 เดือนนะครับ 7 เดือนนะครับ
เอกสารหลักฐานครบ
เอกสารหลักฐานพร้อมนะครับ
สูงกว่า 125 บวกเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผม
ความงามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งนะครับ เบิ่งได้
บัดนี้แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็ 147 บวกอะ ไปเป๊ะ 50 นะครับ
ถือว่าแม่ทับอีหยังไว้ครับบัดนี้
แม่ผสมกับไอ้นั่นนะครับ แม่ผสมกับเจ้าฮิต 139 นะครับ
ผ่านจักรอบครับ
ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ สองรอบนะครับ พี่น้องมีสิทธิ์ได้ฟุกเลยนะครับ ทางคอกทางฟาร์มยังบ่ทันตรวจท้องนะครับ เอามานะครับ
ลูกตัวที่ไหนครับเห็นอยู่นี่
เป็นลูกตัวแรกนะครับ แม่สดลูกสวยครับ
แม่หัวโล้นบ่นอนี่เนาะ
แม่เฮ็ดเขานะครับ เฮ็ดเขาได้สวยนะครับ
สูงก็ 140 บวกเนาะ
นั่นครับ
43 44 ปีนี้ละ 45 ปีนี้ละพี่น้อง หน้าขาดำเด้อแม่ ออกสีแดงเม็ดเข่า
เชื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ขุนดีดี ลูกแข่งขุนคัก
ครับ
บัดนี้โคน คอเล็บนม เต้านมงามๆครับแม่นี่เต้านมดี คอขาดำทั้งสี่คอเลยแม่นี่ เครื่องดำค้นหางสวยครับ
ทายาท
หางตรงไฟหางจุดิน
ทายาทเจ้ากัมโบ KF31 นะครับแม่ของเขา
บานี้มาเบิ่งลูก เด็ดเลยครับพี่น้อง
ลูกสาวช็อกโกแลตครับ
หางมางามครับโคมนี่เลยครับ ลูกนี่ สามารถ
อีก
ขนาดเลย เก่งขนาดเลยลูกนี่เนาะ
ครับ
เบิ่งเอารถครับ บัดนี้เบอร์ที่ 1 นี่เฮาเปิดราคาแล้วเลยครับ
ครับ เปิดไว้ที่ 43,000 บาทครับผมพี่นั้นครับ
43,000 ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้นะครับ พี่น้องไปพุ่นกินข้าวมาพี้กินปลานะครับ พี่น้องพูดคุยกันได้นะครับ โทรมานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ หมายเลขติดต่อหมอลำตี 098 112 7829 นะครับ อีกหมายเลขหนึ่ง 083 825 3758 ไอดีไลน์ก็ 083 825 3758 พี่น้องเบิ่งเดิกโทรเดิกนะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ แอดเฟซเป็นภาษาไทย หมอลำตีงัวงามนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ
โทรเบอร์ใดก็ได้เนาะ
ครับ สองเบอร์โทรได้ตลอด 24 ครับ พี่น้องเบิ่งครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
พันธุกรรมนะครับ เบิ่งพันธุกรรมการจ่ายลูกของเขานะครับ
วัวงามครับเด้อ เอาวัวงามเริ่มสิ พี่น้องเริ่มเห็นหลายแล้ว
แม่นครับ ก็คือต้องแจ้งครับพี่น้องนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยงัวขยับขึ้นหลายพันบาทนะครับ งัวกับคือเริ่มราคาเริ่มมาแล้วนะครับผม
คือคุณดี
คุณนะครับ
มันงามเด้อครับพี่น้องเด้อ งาม ลำโตหนัง โอ้ย หนอก
แผ่นหลัง
หลัง ท้าย ก้นหางงามครับ ก้นดีอีกซ้ำ
สีนี่แหละเก็บครับ
เออ สีเจ็บปวดเลย พวกสีแดงนี่จังได๋ก็กิเลสมา กิเลสมา นี่เบอร์ที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอา 43,000 บาทนะครับผม
โทรมาตามนี้ครับ นี่บึบ เอานอนเลยครับท้ายแล้วล่ะ
แม่สดลูกสวย ลูกแรกนะครับ
แม่สดลูกสวยรุ่น 3 ตัว
รุ่น เนาะ 3 นะครับ พี่น้องมีสิทธิ์ได้ตัวที่ 3 ในท้องนะครับ
บัดนี้เบอร์ที่ 2 ครับ
เบอร์ที่ 2 นะครับ
เอ๊ะ บัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูก
<laughs>
แดง <laughs> ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
อัน <laughs> เบิ่งอิ่ม อันสาวหมูเด้ง เอ้ย อันเพิ่นซื้อการ์ตูนเด้
การ์ตูน
ครับ งดกินนมนะแม่
คืออยู่ เออ หยอกกันกับแม่
กินนมดู
เออ ให้ลูกคักเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ น้องการ์ตูนนะครับ ลูกยังว่า อู้ มันคือการ์ตูนเลยพี่นั้น แม่ก็หนหวย
เบิ่งช่วงล่างครับ ป๊าด หนาครับช่วงล่างแม่ อันนี้ก็คุณดี ถ่ายหนาตึบเลยเนาะ
เบิ่งหน้าสวยเลย
พุ้นอะ <laughs> พี่น้องถ่ายเพิ่น อันลูกพ่อใดครับ
เป็นลูกสาวช็อกโกแลตนะครับ
จักเดือน
ว่าก็ได้ 4 เดือนกว่าครับ 4 เดือนกว่านี่ครับ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นนอนนี่
ลูกตัวแรกอีกนะครับ
โอ้ แม่สดลูกหนาตัวนี้
แม่สดลูกสวยลูกหนา นี่น้องการ์ตูน ซื้อการ์ตูน
แม่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้พี่น้อง แม่
แม่ก็ได้ 140
ถึง 140 บ่
ถึงครับ
เอาแม่นี่ย่อ 140 ชนเด้อพี่น้องเด้อ
40 บวกพุ้นละครับ 41 42 พุ้นละ
เฮ้ย มัน เฮ้ย เฮาอยู่เทิงเอง
แม่นครับ ได้ 40 บวกครับแม่
เพิ่นอยู่คอย เฮาอยู่เทิงเอง
มีสิทธิ์ 45
ป๊าด ลูก เอา40บวกเนาะแม่เนาะ
ครับ
เป็นว่าลูกแรกท่านทงท่านทับไป
แม่นี่คือท่านได้ทับแต่การเป็นสัตว์มันครับน้ำติดหางนี้นะครับบางสองมือที่แล้วนะครับก็
เออ
ไล่โค้มลูกอยู่
อ๋อ
การเป็นสัตว์ยังบ่ทันชัดเจนนะครับ ผม ก็ให้พี่น้องไปบ่น่าจะโดนนะครับ
เอ้า
นี่น้ำซึมนั่นออกมาแล้วนะครับ
โคมนี่ก็ถือว่าเด็ดอีกเด้อครับลูกเนี่ย
ลูกนี่เด็ดลูกเก่งแฮงครับ
เก่งคักเนาะ
เบิ่งมัน
เบิ่งคอ ราคาเขาเปิดหลายปานใดครับนี่
ครับคู่นี้นะครับ เปิดไว้ที่39,000 บาทนะครับ เด็ดๆเลยครับผม
ลดมาเรื่อย3,000ราคานี่ก็ต่อได้ที่เก่าเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
บัดนี้การส่ง
ครับเรื่องการขนส่งนะครับ กับพี่น้องที่โทรมาพูดคุยกันนะครับ อยู่กับการพูดคุยกันได้แต่ทั้งห้องทั้งฟาร์มตั้งไว้ที่150กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับ หรือว่า200 300ก็ย้อนๆกันแล้วก็อยู่กับราคาที่เขาพูดคุยกันได้ครับผมอาจจะส่งฟรีนะครับ
เอาสนใจทักมาเบอร์นี้แหละครับปื้อ <laughs> สีทั้งแม่ทั้งลูกเด็ด
สีแดงเด็ด39,000หู้ได้ครับหู้เชื่อง
ลูกนี่หัวโล้นแม่หัวบ่โล้นเนาะไทยปัน CY096 ว่ะไทยเนี่ย
กันแล้วเก้ากับลูกซีไว้
อันเนี้ย
โอ้ย
อันเนี้ยนี่พี่น้อง
หู้ทำได้บางต่างคอพี่น้อง
เออคุณครับ นี่คนมาเรียนหยอกเลยมีว่าดูกหมู
อ้วนแห้งครับอ้วนครับอ้วนแน่ผู้ใดมักว่าอ้วน
อ่ะให้มักของงามของอ้วนเนาะราคานี่ก็คือเก่าครับต่อรองได้คือเก่าล่ะ
ครับ39,000นะครับ
นี่คือเบอร์ที่สองครับ แม่นี่ข้อเล็บนมงามด้วยครับ เด้อหาง นี่แหละแบบนี้แหละครับ แม่ก็ได้นี่ปลายนมแหลมดีดี
ไปพุ่นอ่ะไปพุ่น
โอ้สุดยอดเรื่องสี
ยังเอาอุ้ยอุ้ย
มื้อนี้บ่แดดได้อพี่น้องเด้อพายุเข้าบ้านพี่น้องเป็นไดเนาะฝนตกไป
ที่เด็ดอีก
เบอร์สามครับ เอามื้อนี้แข่งลูกกัน
ครับ คือแม่ลูกใจลูกเด็ดทุกๆ
แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้เท่าโลตัวนี้แม่
เกิดมาเฒ่าเลย
มันว่าหนังมันอยู่
หนังคอหลายครับครับครับ
เท่าแล้วครับ เกิดมามื้อนี้นำเสนอลูกงัวด้วยครับ เด้อแข่งกัน <laughs> ว่าแม่ใดสิคักแล้วแต่พี่น้องมักลูกพ่อใดครับตัวนี้
อันนี้เป็นลูกสาวไอ้ครับแม่ลูกสาว เป็นลูกสาว KF72 นะครับเจ้าสีประดู
อายุ อายุ
อายุ4 เดือนกว่าครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ลูกตัวที่สองนะครับ
อ้าวตัวที่สอง
แม่กับว่าซ้ำอ้วนซ้ำจ้อยนะครับ พี่น้อง
แม่ก็ถือว่าบ่อ้วนเด้
ครับ
แต่ว่าก็ซ้ำนี่ล่ะบ่จ้อยปานใด
กินนมแต่ละเทีย
เออคือลูกกินนมอยู่ก็เอาพี่น้องเฮาว่าจ้อยแหน่จักหน่อยล่ะเอา
แม่ตัวนี้เป็นลูกกระทบสวยนะครับลึงสวยมากเลยคิด
บัดนี้แม่สูงหลายปานใด
แม่ได้145ครับ
แต่ว่าน้ำล้างดีเด้อแม่
น้ำล้างดีครับเล็บสวยนะครับ
เอาบ่ต้องเบิ่งแม่จ้อยบ่จ้อยแล้วครับเบิ่งลูกกันละบัดเนี่ย นี่ครับ <laughs> ไล่มาครับไล่มานี่
ไปหาแม่
ท้ายนี่เปิดตูนนุ่นโคตรหางไงเด้อตัวนี้เนาะน้ำล้างก็อุ้ยอ่อนซ่อนง่วงมันหน่อยมื้อนี้ครับน้ำล้างย้อนโอนโตนหน้าหนาครับ คุณนะคุณนะคอขาเล็บราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 29,500 บาทครับคู่นี้ถือว่าผู้ใดเบิ่งก่อนได้ก่อนเลยครับคู่นี้
ฟ้าวโทษครับ
<laughs>
29,000นี่ซื้อลูกแค่แม่
ทำได้เมียฟรีนะครับ
เออคนละลูก <laughs> เครื่องดำคนหางไงแม่ก็คือกันนะครับนมดี
แม่มีนมติงแต่ว่า
นมมีนมติง
นมติงแต่บ่ตีดอกคอกแม่
อ๋อหางนี่จุดินเนาะ
อยู่ดินเบิ่งก็ได้ครับเดี๋ยวเอาให้เพิ่นเบิ่งนอกๆบ่งามครับ
เห็นเด้อ เห็นครับเห็น
เบิ่งเล็บเบิ่งหยังในเล็บก็บ่แม่นนางฟ้าปานใดเด้
นี่ละ เล็บกา นี่ละเล็บ
ก็บ่ขี้ลายก็บ่แม่นนางฟ้า
ก็บ่ถึงกับงามแต่ว่าก็
มาเอาออกมาพี่ออกมาพี่ทั้งถนนคอนกรีตมาไล่ลูกมาให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งนี่ครับเบิ่งปฏิว่าบ่ให้เบิ่งแม่นะ
ถือว่าใช้ได้แล้ว อ๋อนี่เล็บ ปิ๊บปี
ครับ
นี่ครับเล็บสี ปิ๊บปีจักหน่อยเล็บบ่งามปานใดครับนี่ เล็บมือสีแต่ว่าให้ลูก เบิ่งเอาตัว <laughs> ให้ลูกนี่ครับเบิ่งรถนี่ เด็ด
ครับ
เอา 29,000เนาะ
29,500 บาทครับ
ตัวรองนี่คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับเบอร์4แม่ลูกลูกแม่คือกันมื้อนี้โอ้
งามแม่สดลูกสวยลูกตัวแรกนะครับเนี่ย
แม่ก็งามลูกก็งามเด้บัดนี้
สูงเกินเทิน
ได้แม่ตัวนี้เนาะแม่ลำตัวยาว
ครับ
ลำตัวยาวสูงลูกก็ยาว
บดลึกบดดีหูดำครับ
หน้าขอบตาขา
แม่นี่บ่จอยเด้แม่นี่บ่จอยแม่นี่อ้วน
ปานงัวสาวนะแม่นี่เนาะ
ครับลูกเพิ่นล้านนั่นนะ
ขั้นบ่เห็นลูกว่าแม่นงัวสาวเลยนี่
งามทั้งแม่ทั้งลูกครับ
มันบ่จ่อยไหมบ่จ่อยคืองัวแม่ลูกอ่อนไหม ลูกได้จักเดือนแล้ว
ลูกก็ได้6 เดือนกว่าครับ
ลูกก็จังแม่นขุ่นข้างเนาะ ลูกพ่อใดล่ะนี่
อันนี้ลูกเป็นลูกสาวสติงเล่ครับ
อายุ
อายุก็7 เดือนนี่แหละครับ
โอ้สูงใน135เลยนี่ แม่นี่สูง135ได้พี่น้องนี่ แม่ท่านขึ้นท่านทับไป
แม่ผสมเลยเด้ครับนี่
ผสมอีหยังครับแม่
แม่ผสมสติงเล่คือเก่าครับ
โอ้เขาทาโอ้
แม่นครับ
เงาข้างเนาะงวดตัวนี้แม่
ให้ลูกดีนะครับ
นี่เงาครับ ให้ลูกงามซ้ำ ผิวดีสุขภาพดีราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 34,000 บาทครับ
34,000ต่อรองในที่เก่าได้เพียงเด้อส่งฟรี ส่งให้ทั่วภาคอีสานส่งให้ทั่วทีปนะครับ แต่ว่า100โล100เท่ากับ150โลแรกติ
แม่นครับ
ปี150โลแรกครับ บัดนี้แม่นี่150เท่าไหร่นอนนี่
ได้ 150บวกแล้วครับ
55ถึงบ่ฮะ
พูดเหรอครับ
แม่น่าจะถึง155ได้พี่น้องเด้อเครื่องดำดีดีแม่ ผิวดี
ผิวงามทั้งแม่ทั้งลูก
มื้อนี้งัว คุ้นคักแท้
ขุ่นทั้งแม่ทั้งลูกครับไป
คุ้นทั้งแม่ทั้งลูกได้เลยเบิ่ง นี่ครับ
เพิ่นเบิ่งเนี่ยนะไป
มา เบิ่งลูกสาวเบิ่ง
ลูกให้ลูกเก่งลูก
โอ้ย มื้อนี้แม่ลูกลูกแม่เบอร์ที่4
ครับ
มีแต่เด็ดๆเด้อครับเด้อ1ฮอด4นี่ พี่น้องเลือกซื้อตามเงินเลยเนาะ
แม่นครับคู่นี้ก็34,000 บาท
ราคา34,000ครับ
ต่อรองได้ครับนี่ครับต่อรองได้สุดตัวทุก
ต่อรองดี
แม่นครับ
ต่อรองได้ทุกตัวด้วยครับเด้อที่ว่ามา
เชื่องนะครับ
แล้วก็ส่งฟรี150โลแรกครับ
ครับ
เป็นไงคักบ่พี่น้อง <laughs> นะครับพี่น้อง
เอาเพิ่นเบิ่งคักๆแน่เบิ่งเล็บหลังเล็บสวย
เล็บไม่มีปัญหาครับนี่งามเด้อสภาพนั่งฟ้าหมดแล้วครับเล็บทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเด้อนี่ตัวนี้คนน้ำล่างมินี่ก็ยาวอลาดอยู่ครับนี่ก็ยังขาดีบ่มีตำหนิหรอกครับมองไหนมีตำหนิก็สิให้พี่น้องเบิ่งอันนี้บ่เห็นตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนมก็ดีอยู่มีติงแต่ว่าลูกยาวอาลาดปานแม่วะลูกแม่มื้อนี้มีแต่เด็ดๆครับ
ลูกกับแม่คือกันครับ
นี่คือเบอร์ที่4เนาะ
ครับเปิดได้ที่34,000 บาทหมายเลข4ครับเบอร์4ครับ
เบอร์ที่5แล้วเด้ครับบัดนี้ลูกแม่คือกันอันแม่ล้นธรรมชาติให้แต่งหน่อยเนาะ
นวดแต่งเขานะครับแต่ว่าเฮ็ดเขาได้สวยเป็นลูกสาว KF31 นะครับแม่เพิ่นน่ะ
ตัวแม่เพิ่นน่ะ
แม่นครับ
โอ้แม่เพิ่นเป็นลูกสาว KF31
อันนี้ซื้อ2ใน3นะครับเบอร์ที่6ไว้เนาะครับนี่
เบอร์ที่5มันสิ
เบอร์5เลยครับเบอร์5นะครับ
เบอร์5ซื้อ2ได้3
แม่ท้องกับเจ้าโตโน่นะครับ
โอ้เจ้าโตโน่
เจ้าโตโน่พี่นั้นเคยได้ยินว่าให้ลูกเด็ด
ได้ยิน
เจ้าโตโน่
เคยเห็นผ่านๆแม่ลูกกับเพิ่นลูกเพิ่นเคยเห็น
เจ้าโตโน่สุดยอดน้ำเข่านะครับ
ท้องจักเดือนรับประกันท้อง
ท้องได้3 เดือนกว่านะครับ
โอ้ท้อง3 เดือนแม่นี่ก็ถือว่า
สุดยอดเลยครับ
เบิดดียกดีนะครับท้ายเปิดดีแล้วก็
ตัวแม่เขาเป็นลูกสาว KF31
ตัวแม่ตัวนี้มันเถอะ
แม่ครับไปเบิ่งใบหน้าครับวันนี้ลูกสาวเขาเป็นลูกฮิวโก้006
ตัวนี้ลูกสาวฮิวโก้
ครับคือที่แม่ทับตั้งแต่เดือนหนึ่งพุ่นละ <laughs> หัวลูกทีหัวลูกที
ตามข้อมูลนี่แหละเนาะ
ตามข้อมูลนะครับลูกสาวฮิวโก้
นี่แม่งามลูกอะโอเค
ครับให้ลูกดี
ลูกดีสุดตัวเลยมันนี่เนาะ
แม่นครับ
ไม่ผิดหวังจักตัว
ที่เด็ดก็คือแม่นี่นะครับซื้อ2ใน3
แม่สูง150ได้บ่
แม่ก็สิสูง147บวกๆไปนะครับคือ
อาจจะบ่ถึงหรอก
บ่ทันถึงเนาะครับลูกแรกอีกนะครับนี่
โอ้ลูกแรกเอ้า
อ๋อ
พี่น้องลูกแรกได้สดบัดนี้ในท้องเป็นรุ่นเพศแล้วก็รอกินน้องเท่าไหร่เนาะ
แม่นครับ
ว่าท้องรับประกันแล้วเด้อราคาครับบัตร
เปิดไว้ที่ 35,000 บาทครับพี่น้องผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อครับ
35,000ครับลูกนี่บ่ต้องห่วงครับมื้อนี้เล่นกันได้ลูก <laughs> แม่นี่งาม
ครับแม่นี่หน้าตาสวยเลยเขา
แม่นี่งามหน้างามแล้วก็หน้าเพิ่นก็ยกดากเพิ่นก็ยก
หูกินทำได้พี่น้อง
หูก็สั่น
เป็นว่าบามันหูกินนะครับ
เอาทาเลยครับมื้อนี้
ตัวนี้ซื้อ2ได้3คมนี่
ซื้อ2ได้3เด้อครับเด้อเด็ดๆเลยราคานี่เนาะ
ครับ
คุณน่ะโอ้ยแปะ150พุ่นเด้อนี่
ครับก็เอา145บวกๆ
ถึงก็ยังน้อยล่ะหางนี่จุดินมับขางามนิ่งดีเลย
เบื้องหน้าใบหน้าฟันพอ
ท้ายดีตัวละ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอยู่นำกันนี่
เบิ่งเต็มๆก่อนพี่น้องนี่เบิ่งเต็มๆโตก่อน
ที่เด็ดที่เด็ดครับนี่ซื้อสองได้สามราคานี่พี่น้องเฝ้าโทรเลยครับนี่
เน่ะถ่ายรูปเพิ่น
ฮู้เชื่องเด้ ฮู้เชื่องทั้งแม่ทั้งลูกกันละ
แต่ว่าคุ้นสุดโตอยู่ดอกงัวน้อยมื้อนี้
คุ้น คุ้นครับ คุ้น
ถ่ายตัวใดก็มาหยอกเขาสุดโต
ฮู้คักเนี่ย
คุ้นสุดโตเด้อพี่น้อง
คุ้น เด้อ คุ้นครับ
มักโคมใดเงินมีส่ำใดจังค่อย
เพิ่นก็ที่สิให้ลูกแต่น้อยๆอยู่พุ่นละ คือสิเป็นสัตว์ไว้ครับ งัวแม่นี่นะครับ เป็นพันธุกรรมที่น่าเก็บเป็นแม่พันธุ์นะครับ ผู้ใดมักลูกทีนะครับ
แนะนำ แม่นี่เลยเนาะ
แม่นี่เลยครับนี่
เบอร์ที่
เบอร์ที่ 5 นะครับ
ครับ เบอร์ที่ 6 ครับ
ปิดคลิปครับ ปิดคลิปบัดนี้ ที่เด็ด
สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ที่ 6 นี่เป็นงัว
งาม แม่สาวท้องแรก
สาวท้องแรก
คลิปบางนั้น
ปาดโธ่
คลิปบางนั้นแต่บ่คู่กัน
สาวท้องแรก
หยุดหยุดหยุด จะเพิ่มยัง
โอ้ งามแท้ตัวนี้แม่
เบิ่นเบิ่น <laughs> ไง
ใหญ่ สูง ความสูงนี่ 150 ถึงบ่
150 บวกนะครับ
อ้าว สูง 150 บวกนะครับเด้อ ฟังความสูงดีๆนะครับเด้อ 150 บวก ลำโตหนายาว สาวท้องแรก ท้องจักเดือนกับพ่อได้ครับ
ท้อง 4 เดือนนะครับ
ครับพ่อ
ท้อง 4 เดือน กับพ่อช้างแดงพะนะ เจ้าช้างแดง เคยได้ยินบ่พี่น้อง
บ่ บ่ได้ยินนี่ล่ะ
<laughs> เจ้าช้างแดงของนี่เนี่ย ของวิไลฟาร์มนี่เนี่ยครับ
อ๋อ
นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ
เออ เออ เออ
ท้อง 4 เดือน เอา ตัวเขาเป็นลูก
ถ้ารุ่นเอาเนาะ
ครับ ลูกสาว KF68 ได้พี่นั้นเนี่ย
ตัวเพิ่นเองอะ
แม่นครับ ลูกสาวกาเลต KF68
โอ้ ลูก KF68 นะครับ อันมีแต่พ่อพันธุ์ดีๆเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าช้างแดงนั่นก็บ่ได้ยิน แต่ก็บ่เคยเห็นเทื่อดอก
ยาวครับว่าพี่นั้นว่าแม่น
ยาวยาวยาว เป็นยาวทั้งสูง
เชื่องดีเด้
หน้าขานี่ดำนี่พี่น้อง หน้าขาดำ เขานี่แต่งไว้เนาะ
เขาแต่งครับ ฮู้เชื่อง
คุ้นเด้พี่น้อง คุ้น
คุ้น โต บายหัวได้เลยพี่นั้น
เป็นตาฮัก เป็นตาแพงเนาะ มันคุ้นนี่ล่ะงัว จับง่ายบายง่ายครับ เลี้ยงง่าย
แผ่นหลังนี่ แผ่นหลัง
มาใกล้ๆแฮง โอ้ มันสิ 160 อยู่บ่
155 ได้อยู่หรอ
55 ได้เด้พี่น้อง
ได้เยอะ เกิดเริ่ม
55 ถึงครับ 55 ถึง ให้พี่น้องมาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มโลดครับมื้อนี้ งัวแม่ลูกกะมีแต่งามๆ อันนี้แม่ท้องแม่ม่านครับ รับประกันท้องครับ ช้างแดง
เจ้าช้างแดงนะครับ
บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 38,500 บาทครับ
นี่พี่น้อง ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าเด้อครับเด้อ
ผู้ใดมักของใหญ่
ตัวนี้ก็ลูกสาว KF
KF68
68
ครับ
นี่นะครับ เจ้ากาเลต
ลูกกาเลต
ลูกสาวเจ้ากาเลต อุ้ย ใหญ่ขึ้นเนาะ <laughs> มาเบิ่งไกลๆ มันแฮงอันนูนตาขึ้นเนาะ
หยุด
ปล่อยเพิ่นกินหญ้าโลดเปียง
เอิด
ปล่อยลาวกินหญ้าโลดนี่
ฮู้โพดดอกพี่น้อง
ตาขอบหูหน้าขาดำครับ เล็บคอดี ราคานี้ครับ ส่งฟรี 150 กิโล เอาคุยได้ส่งได้ทุกภาคเด้อครับเด้อ ทั่วประเทศไทยส่งได้ มักของดีของงาม หรือเหมาหมดเลยครับมื้อนี้ ผู้ใดเหมาหมดนี่ถือว่า
ลดได้หลายครับ
ลดได้หลายแล้วก็มีแต่งัวงามสำคัญมื้อนี้
แต่ว่าน่าเก็บนะครับ
งามกว่าทุกคลิปเด้อครับ ประเภทเรื่องลูกเด้
ครับ
ลูกแต่ละตัวนี่เด็ดทุกตัวเลย
ครับ หมอลำตีหาให้พี่ให้น้องนะครับเอาที่ผลงานนะครับ
ถือว่า
ผลงานลูกสาว
คัดมาให้แน่ละ เอาคลิปนี้เนาะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆแหละครับ คันหมดคลิปนี้ก็ไปหามาให้อีกคือเก่า งามส่ำใดคอยติดตามกันไปเด้อครับเด้อ เอา ท้ายคลิปมีหยังฝากอีกบ่
ครับ ท้ายคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ FC บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าในประเทศนะครับ เป็นจังใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ยังโทรมาสอบถามหมอลำตีคือเก่า พี่น้องเฮ็ดงานอยู่ทางอิสราเอล ทางเกาหลีใต้นะครับ FC เก่าๆนะครับ เป็นไดน้อหมอลำตีว่าซั่น เอ้า ก็ขอขอบคุณขอบบุญหลายๆนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ซอยอุดหนุนนะครับ ซื้องัวนำหมอลำตีไป เงินทุกบาทพี่น้องมีคุณค่าเด้อครับเด้อ สำหรับราคาที่เปิดไป พี่น้องโทรมาพูดคุยเบิ่งว่า ต่อได้น้อยได้หลายส่ำใด ไปพุ่นกินข้าวมาพี้กินปลา สุดท้ายท้ายสุดทั้งคอกทั้งฟาร์มครับ บ่มีอีหยังหลายนะครับ ขอให้พี่ให้น้อง บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อยู่แห่งหนตำบลใด ความเจ็บความจนก็อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หมอลำตีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ